สวัสดีครับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับวันนี้ได้มาทำสกู๊ปข่าวที่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับของร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลนะครับก็มากับน้องๆนักแสดงครับ แล้วก็เป็นศิลปินชื่อดังในยุคนี้เพลานี้ครับซ้ายมือผมก็คือออร่าครับหมอลำบำบัดและก็ทางด้านขวามือก็คือยศพินโยครับนี่ครับก็นกแต่แต่กับฮักอะไรนะ
ฮักสุดท้ายครับ
ฮักสุดท้ายครับวันนี้พามาดูมวยครับค่ายมวยหมวดรันสารคามนี้เป็นยังไง มีนักมวยดังในค่ายใครบ้างแต่ที่แน่ๆน้องเขารู้จักชูเจริญดาบรันสารคามเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามโล่เงิน ดาบรันสารคามฟ้าประธานดาบรันสารคามแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายครับตอนนี้พร้อมยังครับน้องยศ
พร้อมครับผม
วันนี้อยากจะคุยอะไรกับแฟนหมัดมวยบ้าง
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมได้มา ได้มาดูน้องๆซ้อมด้านหลังนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันครับ
ครับ
ว่าเขาซ้อมกันยังไง
ครับอ้าวมาน้องออร่าบ้างคุยกับแฟนหมัดมวยบ้าง
วันนี้นะคะน้องออร่ารู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็วันนี้จะให้กำลังใจพี่ๆนะคะ ที่กำลังฝึกแล้วก็ซ้อมกันในวันนี้ค่ะ
ครับเอาสักหนึ่งบทเพลงไหม
อ๋อ ตอนนี้เหรอคะ <laughs> ยังดีกว่าค่ะ
<laughs> ยังครับ
ตอนนี้เราไปดูมวยกันดีกว่าค่ะ
ครับเดี๋ยวเราตามป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟน้องออร่าแล้วก็น้องยศพินโยครับเข้าไปดูค่ายมวยหมวดรันสารคามครับดาบรันสารคามครับนี่ครับด้านหลังตามมาเลยครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศในค่ายมวยของดาบรันสารคามนะครับ นี่ครับ ชนะแพ้คือเกมกีฬานะครับเราไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้และเพื่อนมนุษย์ นี่ครับข่าวสารวงการมวยครับมวยสยาม ตีลงหน้าหนึ่งนะครับข่าวของค่ายมวยดาบรันสารคามถือว่าไม่ธรรมดาครับ นี่ครับเกียรติประวัติเต็มค่าย ค่ายมวยโอโถงครับตอนนี้ นักมวยก็เริ่มซ้อมครับก็มีเทรนเนอร์อัน โขงเกียม ครับ แล้วก็นักมวยอีกหลายคนครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศในค่ายก่อนครับนี่ถ้วยเกียรติยศ ครับที่ ผู้กองรันครับร้อยตำรวจเอก นิรันดร์ยศพลครับรับมาครับนี่ครับ เป็นเกียรติประวัติของค่ายมวย ดาบรันสารคามครับ อ่า บรรยากาศสวยงามมากครับ วันนี้ปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟ แล้วก็น้องออร่าหมอลำบำบัดแล้วก็น้องยศพินโยครับ พามา เยี่ยมค่ายมวย มวดลั่นสารคามครับเดี๋ยวเราไปดูการฟิตซ้อมแล้วก็ถามนักมวยในค่ายที่จะทำการขึ้นชกใน ปลายเดือนนี้ครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ เราสามคนก็ได้เข้ามาอยู่ใน เวทีการฟิตซ้อมครับของค่ายมวยดาบรันสารคามครับก็มาดูชูเจริญนี่ครับอยู่ด้านหลัง เนี่ยชูเจริญดาบรันสารคามแล้วก็เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม แล้วก็นู่นครับซ้ายสุด เป็นฟ้าประธานดาบรันสารคาม วันนี้ดารานักแสดงศิลปิน มากับปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับแหม ฮักสุดท้ายน้องยศพินโยครับวันนี้ได้มาแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่กาฬสินธุ์ก็เลยแวะมาที่สารคามพามาดูการซ้อมของชูเจริญเพราะว่าชูเจริญนี่อนาคตต้องเล่น เอ็ม วี ให้กับทางด้านน้องยศพินโยแน่นอนครับใช่ไหมครับน้องยศ
ได้ครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้น้องเป็นพระเอกมิวสิกนะครับผม
ครับน้องเป็นพระเอกมิวสิกเลยเดี๋ยวเราไปถามน้องเขาแป๊บหนึ่งครับเอามาน้องยศมาเดี๋ยวชูเจริญสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เป็นยังไงเห็นบอกว่า จะแสดงเป็นพระเอกมิวสิกของน้องยศพินโย จริงหรือเปล่าครับ
ก็ น่าจะจริงครับผมก็รอให้พี่อัดเสียงเสร็จก่อนครับ
น่าจะจริง อัดเสียงเสร็จก่อน
ครับ
ครับวันนี้พี่เขามาดูด้วยตัวเองเลยเป็นไงคุยกับน้องเขาหน่อยสิ ครับ
ก็ไม่รู้จะคุยอะไรครับผม <laughs> น้องฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมมิวสิกเพลงใหม่ครับ
ครับผมครับฝากฝากเพลงใหม่พี่ยศพินโยไว้ด้วยครับแฟนคลับ
ครับ
ในเพลงแรกก็ทำทำ music ก่อนนะครับแล้วก็เพลงต่อไปก็จะให้น้องร้องเองด้วย
ครับ
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวให้ชูเจริญได้โปรโมทให้หน่อยครับฮักสุดท้ายใช่ไหม
ครับผมก็ตอนนี้เพลงฮักสุดท้าย รวม cover ก็เป็นร้อยล้านวิวแล้วครับเข้าไป YouTube พิมพ์ฮักสุดท้ายได้ครับเพราะจริงๆครับม้วนไหลครับผม
ร้องได้ไหมพอจะร้องได้ไหมนิดนึงหน่อยสิ เอาสักหน่อยสิ
อย่าสิมีแนวกันขันหม่อมพนังสิโคงเต้า <laughs> ได้กันนี่ครับผม
โอ้โหเอาเจ้าตัวเอาสักหน่อยดิให้น้องเขาฟังหน่อยดิ สักหน่อยสิสักหน่อยดิ
อันหนึ่ง เฮียสุมีแนวกันขันบอมพะนางสิโคงเต้าใจประสงค์หักเจ้าบ่มีปิ่นเปลี่ยนไปขันผู้นกกระเดดเดาบ่ไล่ลืมสู่เก่าไอ้บ่ลืมหักเขาคือดำดอกดังกันอีตะเวนก็ยังขึ้นอีเกิงยังงามสิบห้าคำไอ้สิบ่ลืมคำให้จื้อจำเด้อแฟนอายมันฟ้าสิปีนก็สิบ่ไล่ลืมง่ายหักสุดท้ายก็คือเจ้า
สุดยอดครับสุดยอดจริงๆเลยวันนี้มหาชูเจริญถึงถิ่นเลยมาถึงค่ายดาบรันสารคามครับเพื่อที่จะมาเอาไปเป็นพระเอก เอ็ม วี แต่ที่แน่ๆมีโปรแกรมชกในปลายเดือนนี้ชกกับใครครับ
ต้นเดือนตุลาครับ
ต้นเดือนตุลา
น่าจะหนึ่งล้านเล็กครับ
หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับเข่าเจอเข่าใครจะตีกันครับวันนั้นนะต้องดูดีๆพิกัดชกหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ใช่ไหม
ครับผม
ครับก็ไฟล่าสุดนี้ชูเจริญก็โชว์ฟอร์มไม่สวยงามครับย้ำแค้นธนนชัย ราชานนท์หรือธนนชัยศิษย์สองพี่น้องลงมาแบบราบคาบครับขาดลอยไร้ราคาครับถือว่าชกกันอีกไม่ได้แล้วครับมวยคู่นี้ต้องรอให้น้องเขาทำฟอร์มขึ้นมาอีกเดี๋ยวเราไปดูครับการฟิตซ้อมของเพชรนิรันดร์ต่อเลยครับแล้วก็ฟ้าประธานครับ ตามมาเลยครับ เนี่ย สวัสดีครับน้องชาย
ครับผม
เป็นไงไฟล่าสุดนี้ไป เอาชนะก้าวไกลมา
ครับ
คิดว่าต่อยยากไหมต่อยกับน้องเขา
ก็ไม่ครับ
ไม่นะ วันนี้มีดารานักแสดงมาด้วย
ครับ
รู้จักไหม
รู้จักอยู่ครับ
พี่ยศพินโย
รู้จักอยู่ครับ
โอ้โหรู้จักครับ
นี่คนครับ พระเอกมิวสิก
พระเอกมิวสิกอีกคนหนึ่ง
เพื่อนพระเอกเพื่อนพระเอก
นะแล้วก็มีน้องออร่า หมอลำบำบัด อยากจะบอกอะไรกับพี่เขาบ้าง อ่าบอกว่าติดตาม
<laughs> ครับ ก็
นะ
คอยติดตามอยู่ครับ
เออแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับผม
แล้วก็กดติดตามทางช่อง YouTube
ครับผม
ครับนะ
แล้วเขาร้องหมอลำเก่งด้วยนะ
ลองหมอลำเป็นด้วยเหรอเอาสักหน่อยได้ไหม ฮะหมอลำอะไรดี
เอาเราเอาเป็นลำกลอนก็ได้ครับ
เอาเอาสักหน่อยดิเอาสักหน่อยดิ
หนาวหัวใจยามลมตอง หัวลมซาเดือนสิบสองแม่นมาฟองเอียงนอ หรือว่าสายลมซอมาสุนกายแต่ละกัง จังเย็นจอยเข้าใส่ใจเดนอ
สุดยอดครับโอ้โห เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามต่อยมวยก็เก่งร้องหมอลำก็เก่งแหมอย่างนี้เสียต่อบ้านเห็ดไทยจะไม่เอาไปปั้นได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับวันนี้ เพชรนิรันดร์ร้องเพลงควรขนาดนี้ผู้กองรันนี่ก็ต้องเล็งไปแล้ว ต่อยมวยเสร็จก็ซ้อมร้องเพลงต่อเอาไหมแบบนั้น
เอาได้ได้ครับ <laughs> ไหวครับ
ไหวไหม ไหวครับซ้อมมวยเสร็จไปซ้อมเสียงต่อครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักสักหน่อยเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นทำการฟิตซ้อมครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับโล่เงินดาบรันสารคามนะครับสวัสดีครับน้องรัก มาพร้อมกับดาราครับวันนี้ นี่ครับยศพินโยและก็น้องออร่าหมอลำบำบัดครับวันนี้อยากจะดูกล้ามเนื้อนักมวย แล้วก็การฟิตซ้อมเป็นยังไงบ้างครับก็เลยมาด้วยตัวเองเลย แม่ฮักสุดท้ายวันนี้ก็มาฮักสุดท้ายที่ค่ายมวยดาบรันสารคาม เอาถามหน่อยครับ วันที่ยี่สิบห้านี่เจอกับไก่ป่าสิบสามเหรียญรีสอร์ทนี่เคยชกกันมายัง
ยังครับไม่เคยครับนี่ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับโล่เงินบอกว่าครั้งแรกและหยุดโควิด สามสี่ เดือนนี่ไปทำอะไรอยู่
ก็หลังจากบวช ศึกมาก็เข้าค่ายเลยครับ
โอ้เข้าค่ายเลย
ใช่ครับก็ฟิตซ้อม
นะ ยังไม่ต่อยที่ไหนเลย
ยังครับนี่ก็ เพิ่งได้กลับมาต่อยวันที่ห้าครับ
ถือว่าเป็น ไฟแรกวันที่ยี่สิบห้า
ใช่ครับ
มั่นอกมั่นใจขนาดไหน
ก็มั่นใจก็ตอนนี้ก็ เต็มร้อยครับเพราะว่าซ้อมมาก็
เต็มร้อย
สองเดือนแล้วครับ
ต่อยกันที่เวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามครับร้อยยี่สิบสามคือตัวแปรน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่หกสิบครับหกสิบจุดห้าครับ
หกสิบจุดห้าตอนนี้ก็เกินอาจจะประมาณ สี่ห้า กิโลเนาะ
ครับ สบายครับ
สบายครับก็ไปคุมเอาอาทิตย์สุดท้ายกินผักลวกต้ม
ครับ
จืดไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
นะวันนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยครับ
ครับก็ฝากแฟนมวย เอฟ ซี ค่ายมวยดาบรันและ เอฟ ซี โล่เงินครับก็หายห่างหายไปนานครับไฟนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับจะกลับมาใช้ไรกว่าเดิมครับ
ครับนี่ครับยืนยันจากโล่เงินดาบรันสารคามเดี๋ยวมาฟังน้องยศพูดถึงดูสภาพร่างกายดิเป็นไงบ้างเห็นน้องโล่เงินแล้ว
ครับผมก็น่าจะ เต็มที่แล้วครับเนี่ยสุดยอด
โอ้โหมีการจับดูด้วยเด้งดีไหม
แน่นครับแน่นแน่น
แน่นปึ๊กเลย
แต่ผมนี่ไม่มีเลยมีแต่พุง
ครับและออร่าล่ะครับให้น้องออร่าพูดบ้าง
ค่ะ
วันนี้มาเจอนักมวยเป็นไง
<laughs> รู้สึกดีค่ะดีมากค่ะ <laughs> ไม่ไม่ดีกว่า
ซีแพคจับดูหน่อยไหม ครับเดี๋ยวเราไปดูน้องโล่เงินครับซ้อมบนเวทีครับการออกแข้งออกหมัดออกศอกเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามไปบนเวทีครับ ครับนี่ครับ โล่เงินดาบรันสารคามครับที่จะทำการชกในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ที่ช่อง ทู ฟอร์ ยู ครับมวยมันวันศุกร์ครับวันนี้มากับน้องยศครับนี่ครับพินโย มาดูการฟิตซ้อมครับ นี่ครับ ดีกรีแชมป์ปูเสือตัวที่สิบเจ็ดนะครับ โหดมัน โดยมีอาจารย์แบงค์ครับเทรนเนอร์คู่ใจ นี่ครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ศอก ครับเนี่ยตีนหน้า ตีนขวาหน้านี่ไวมาก นี่ครับเข่า เจอกับไก่ป่าในวันที่ยี่สิบห้านี่ต้องดูครับว่าใครจะเป็นหมู่หรือจ่า แต่ที่แน่ๆทางด้านโล่เงินนี่บอกว่ามั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักยังเกินอยู่ประมาณห้ากิโลครับตอนนี้สบายสบาย นี่ครับอาจารย์แบงค์ ล่อเป้าเอง อ่า เอาอีกยกครับอีกยก นี่ครับซ้าย ศอกเข่า โอ้โห ครับ โอเคครับเดี๋ยวขอคุยกับอาจารย์แบงค์หน่อยเป็นไง
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้สภาพร่างกายของโล่เงินอ้าวมานี่น้องยศ
ก็ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผมต้องรอถึงวันชกก็น่าจะเต็มร้อยครับผม
เห็นบอกว่ายังไม่เคยชกกันมาก่อนกับทางด้านไก่ป่า
ยังครับผม ยังครับ
คิดว่ามั่นใจขนาดไหน
ก็มั่นใจครับผม
กระดูกเราดีกว่าแน่นอน
ก็ถือว่าไม่ห่างกันมากครับ
ครับแล้วก็ดีกีก็เหนือชั้นกว่า
ก็ เราก็ดีกว่าอยู่เรา
ครับเพราะว่าเป็นแชมป์ปูนเสือตัวที่สิบเจ็ดด้วย
ครับผม
นะถือว่ามาดีฟิตเปี้ย
ครับ
อาจารย์แบงค์อยากจะฝากอะไรกับแฟนหมัดมวยทั่วประเทศครับ
เอ่อไฟต์นี้ขอ กำลังใจให้โล่เงินด้วยนะครับผม
ครับ
เต็มร้อยครับผมไฟต์นี้ครับ
เต็มร้อย
ครับผม
ผมมีอยู่สามร้อยนี่ว่าจะเล่นหมดนี่ไหวไหม
ไหวครับผม
อ่ะต้องออกตัวไหม
ไหวไหวไหว ไม่ต้องครับผม
ไม่ต้องออกตัวครับ
ไม้เดียวจบครับ
สามร้อยไม่ต้องออกตัว หมายเดียวจบ โอ้โหแล้วเป็นไงยศพินโย วันนี้เห็น
ครับผมเห็นการฟิตซ้อมครับสุดยอดมากครับสุดยอดมาก
เป็นไง แข็งแกร่งไหม
แข็งแกร่งครับถ้าผมโดนทีนึงร่วงเลย
นี่ครับ <laughs> วันนี้นักร้องครับ ฮักครั้งสุดท้ายมาดูการฟิตซ้อมถึงค่ายมวยดาบรันสารคามนี่บอกว่า สุดยอดแข็งแกร่งมากเดี๋ยวเราไปดูนักมวยคนอื่นๆแล้วก็สัมภาษณ์ผู้กองรันครับนี่ครับหัวเรือใหญ่วงการมวยภาคอีสานเลยนะครับถือว่าเป็นประธานชมรมผู้สื่อข่าวมวยสยามของภาคอีสานครับเดี๋ยวแล้วก็มีค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าวันนี้นักมวยในค่ายเยอะแยะขนาดไหนครับตามไปเลยครับ